Hello everyone สวัสดีครับทุกคน อยู่กับช่อง Vanguard Family ฮะ วันนี้ก็อยู่กับไฟ
คลิป
คลิปไฟนะฮะ
ครับผม Family Fight นั่นเอง อยู่กับผมแอดมินแบงค์ครับกับ
อยู่กับผมครับ เต็มครับ
มา
มา
คลิปนี้จะเป็นคลิปสุดท้ายแล้วนะครับผม ของช่องเรานะครับอย่าร้องไห้นะครับ
ใช่ ไม่ใช่จะปิดช่องนะ แต่ว่า
ของใหม่ครับผมเราสั่ง pre-order ไป3 clan นะครับผมแต่จะไม่บอก clan อะไรรอดู
เดี๋ยวรอของมาแล้วเรามาเจอกันครับทุกคน
ติดตามกันด้วยนะครับผม มาเราเริ่มกันเลยอันนี้ดูเพลินๆนะครับ
มาเริ่มเลยดีกว่า
ไม่มีอะไรทำ
4ฮะ 2เอาก่อนเลย
ส่วนใครขออะไรก็ดีใจเหมือนเดิมนะครับผม ก็ถ้าไม่มีก็ทำไม่ได้ครับ
ไม่มีแคนให้เล่นครับตอนนี้ ขายหมดละจน มาเริ่มดีกว่า
มาเสร็จ แล้ว
Stand up
แฟนจ้า
แวนการ์ด
มาใครเริ่มก่อนนะ
เอง4 5 2
เออวะเขาเดินจั่ว ไลท์ครับผม skill นี่ก่อนนะจั่วหนึ่ง จากนั้น skill ตัวนี้ครับ soul charge หนึ่ง
เสียคีย์ไหมฮะ draw ไลท์มาลอน
มันไม่บวกพลังเหมือนปอนเก่าไง
ข้อมาลอนอีกใบหนึ่ง
โอ้โห
วันนี้มาเล่นสายมาลอนนะโจมตีย่อ
มาแล้วเนาะนี่กัน
โจมตี
ปล่อย
damage trigger check ได้แล้ว
โอ้โหในจ่วยเช็คมันนี่จบยัง
draw trigger จบ turn
เดินจั่วหนึ่ง ไป skill นะ เอา skill คนนี้ก่อนเมื่อถูกอะไรทับเอามือหนึ่งใบเข้า soul เอา คนนี้เข้า soul จากนั้น soul charge หนึ่ง สามารถเอาการ์ดที่เข้า soul charge อะ call ลง rear ได้เอาคนนี้ call ลง rear แล้วลง
โอ้โห นี่เขาจัดของจริงเลยฮะเนี่ยเพลมูน
battle ตีข้าง
ไม่เอือ
โอเค ก่อนนะ ตี van skill คนนี้ก่อนไม่ตีเอาเพื่อนหนึ่งใบเข้า soul บวก3,000จากนั้น skill คนนี้เมื่อ boost มาคับ soul charge หนึ่งมันบังคับเลยไม่มีความสามารถโอเค
ไม่การฮะ
ไม่การละเช็คนะชี้ไป ไม่เข้าอุ้ยสร้าง อวตารใครวะ
Damage trigger check อุ้ยจบนะฮะ
โอเค จบแล้ว ตีไม่ เข้า
Stand and draw ไลท์อากานิโตะ
เฮ้ยบัตเตอร์เบดไปไหนอะ
มาตเบดไม่ขึ้นมือฮะ counter blast หนึ่ง skill เรียกกอนเกามา ลูกรักผมเองแหละกอนเกา
เฮ้ย มาเช็คให้ <laughs> soul charge เปล่า
อะไรครับเนี่ยชาร์จอยู่แล้ว
โอเคมา
ชาร์จหนึ่งจาก skill นะฮะ โอ้ไม่ได้ อุ้ยทำอะไรไม่ได้ตีเลยดีกว่าปะ
ไม่ป้องกัน
damage check อุ้ยมาแล้ว
เฮ้ยสร้างอวตารมาเช็คไม่มี trigger จบเนาะ final turn
อุ้ยใจเย็น
เอ้ย
<laughs> นายก็รีบเกินไป
ตัวหนึ่ง ไลท์ เดี๋ยวที่ตัวนี้ดีกว่าอะไรนี่เนี่ย Excel ก็ถ้าเกิดใครได้ดูคลิปนี้ก็ชอบแบบไหนครับระหว่างไม่มีเอฟเฟกต์กับใส่มีเอฟเฟกต์ครับ ขี้เกียจใส่ แต่ไม่เป็นไรเราทำได้เราอย่าทำให้มันแตกต่างครับผม มาตี skill คนนี้ soul charge
ไม่กาดฮะ
เดี๋ยวมาลองใช้ skill van ก่อนเมื่อตีบัตหนึ่ง เอามือหนึ่งใบยัด เลือกสองใบจาก soul call ลง rear ครับ คนนี้ครับแล้วก็คนนี้ เฮ้ยมา คนนี้ดีกว่าครับ เติม soul โอเคจากนั้นมี unit 5ใบขึ้นไปแถวหน้าบวก3,000อันนี้ถือเป็นแถวหน้านะครับที่เกียบวางทีอันโอเค23
ไม่กะ
เช็คนะ ไม่มีเอ้ยก่อน2ใบดิ front แถวหน้าบวก10,000ครับ สวยบอกเลย โอเค
เช็ค
โอเค
เพื่อ
คนนี้30 van
30เลยเหรอ
ได้ front เนี่ย
ไม่กะ
โอ้สวย ตี skill คนนี้ก่อนเมื่อ boost soul charge หนึ่ง skill
เท่าไหร่
คนนี้เมื่อตีดึงเพื่อนหนึ่งไปเข้า soul ดึงคนนี้เข้า soul จากนั้นบวก3,000แล้วก็ skill คนนี้เมื่อถูกดึงเข้า soul จากช่อง rear ถอดตัวเองออกลง drop เลือกหนึ่งใบจาก soul ของ rear
นี่มัน combo นรกชัดๆเท่าไหร่ไปคราวนี้เท่าไหร่
โอเค อันนี้บวกไปอีก6,000เนาะเดี๋ยวก่อนนะ17 17 27 30
โอ้ตี30
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน33ดิเพราะว่า มันบวกอีก3,000จากตัวเองที่ดึงเพื่อเข้า soul
35
ก็เขาเล่นพลาดก็ขออภัยนะไม่ค่อยได้เล่น deck นี้
35ครับ
วันนี้บวก2,000ตาม soul เอ้ย3,000ตาม soul อันนี้บวกแค่3,000นะอันนี้ไม่บวกจาก front โยนทิ้งเลยเพราะมันเพิ่งออกมา นับก่อน อันนี้เป็นเท่าไหร่10 25
28 28
25เดี๋ยวก่อนนะอันนี้ไม่นับอันนี้มี van
อ๋อ
อันนี้เป็น25นะ
25บวก15 40,000
25 15 40,000 46,000
46,000 โอ้รุนแรงจริงไม่กล้าครับเช็คเอื้อ
skill ตี hit blast หนึ่งจบ ไม่มีอะไร
stand and draw
ต้องลืมจับนอนนี่ก่อน
ต้องสู้จริงๆนะเขาตีรุนแรงมากเลย
ได้ครับเตือนหน้าผมจะปิดแล้ว
ผมไม่ถึง turn หน้า turn นี้ดีกว่า
โอ้ไม่มีอลิสอ่ะถ้ามีอลิสน่าจะมันเลยโอ้เอาเดี๋ยวเฮ้ยถ้ามี2
ไร
dam เองเต็ม
เฮ้ยผมก็คำนวณมาแล้วคุณ
เฮ้ยฟอร์ดแวนว่ะฟอร์ดแวนดูการ์ตูนมา
ผมก็คำนวณมาแล้วคอเอ้ยไม่ได้เดี๋ยวก่อนใจเย็นทุกคน ค
เฮ้ย
อ
อันเฉยยืนข้างเว้ย
มา skill charge ก่อนเลย
เฮ้ยไม่ได้ trigger ด้วยนะกลัวว่ะกี่ใบวะ
ครบแล้ว
ไหนดูหน่อยโอ้5พอดีเลย บอกเลยถ้าปิดไม่ได้จบแน่
ต้องได้ดิวะ โอ้โหคอมา
ไม่รู้ เอาอีกแล้วฮะ step นี้อีกแล้วครับ
บึ้มบั้มกันเลยทีเดียว 1 2 3 4 5
บอยเข้าหน่อยเพื่อความรวดเร็วของคลิปครับ
คือความรวดเร็ว เธอนี้จบเลยหรือเปล่า
อย่าลืมนะครับผมถ้าใครชอบแบบมีเอฟเฟกต์แบบไหนก็บอกนะแต่คลิปนี้จะใส่เอฟเฟกต์แหละแต่ผมจะถามไว้เฉย
แวนตีก่อนเลย
โอเคปล่อยเลย
<laughs> ทวินไดเฮ้ยขี้สัมผัสได้ ไม่ใช่
หนึ่งใบ
วิไม่มีการป้องกันแล้วเนี่ย
โอเค
โอ้จบไม่ได้เลยอ่ะ ตี
ปล่อย ปล่อยรัวๆปล่อย
ตี
โอ้โห โดนเล่น
นี่คือการคำนวณพลาดนะจบเทิร์นนะจบแล้วจบแล้ว
จบนะ มา final turn
วิ
ข
โอ้โหสีแดงแล้วว่ะ
อจั่วเป็นตัวนี้ จั่วตัวนี้ อ๋อไม่ใช่ อยากได้อ่ะ
โอ้ยผมการไม่ได้ด้วยทุกคน
ลงครับ skill ดู top 2เฮ้ยมาแล้วเข้าโซนหนึ่งไหนก่อน
ไนแมร์ดออลิสนะฮะ
โอเค โอเคแถวหน้าบท3พอก่อน เฮ้ยลิ้นพัน โอเคใช้งาน skill เพิ่ม ไหนก็จบเกมแล้ว จะปิดเกมให้ได้ ยังไงดีวะ ขอคิดก่อนนะครับตึงจัด ดึงยังไงออกมาจากโซ่เหรอ ขอคำนวณบาร์ก่อนนะ โอเคน่าจะพออยู่ โอเคคราวนี้ตีเบาๆก่อนตีเบส
เอื้อ
12พอบวก 3,000 แถวหน้า อันนี้ตีแรงมากกันเปล่า ตีแวน
ไม่กาดไม่กาด
โอเค
damage trigger check ได้แล้ว
โอ้โห
heal trigger
ยิงไม่ได้ ถ้ามี5
อุ้ยแต่ได้10,000
โอ้ยเจ็บอยู่ว่ะขอ front หน่อยได้ปะ
ก็ใจเย็น
แวนตีคนนี้อย่าชาร์จ front พอ โหยแต่ไม่เป็นไรไม่ใช่ front skill van คนนี้เข้า soul อันนี้เอาไปเลยเกะกะ2ใบแน่นอน
วิไนแม่ดอลิสอะไรไม่ออกอ่ะ
ยังไม่ออก อีกใบหนึ่งเอาเลยดี มันอะไรก็ได้แล้วอะ พอทับไปเลย อันนี้ออก โอเคครับ23ขอ 5,000
อุ้ย5,000นี่ก็ถือว่าเยอะอยู่นะ การนะการ
เฮ้ยเช็คนะ front เฮ้ยฮิวว่า
เฮ้ย
อยู่ได้เพราะว่ามี5 dam นะ5 dam ไหมไม่รู้เห็นเปล่ากล้อง
ผมจบแล้วเนี่ย อีกใบ
หมื่นให้
ต้องแหวนเอาไม่เพราะมัน
ไม่เหมือนให้นี่
ไม่จบด้วยฮะทรมาน
อ๋อมันปล่อยแล้วเหรอ
ไม่ได้ปล่อยค่าการ 5,000
เออ โอ้ไม่มี อันนี้12ไม่มีเข้าเอ้ย12ตีเรียได้เอ้ยไม่ได้13โอ้โหความต่างระหว่างพลัง ตี
เท่าไหร่
เนี่ยเหรอ
ไม่กาดละผมกาดไม่ไหว
เออก่อนเนี่ย อันนี้บวก อันนี้เป็นหมื่นสองหมื่น30,000เอง
ไม่กาดฮะ
โอ้ยลีจะไม่โผล่เลยเพิ่งดิ <laughs> อ้าว
เออ โหเกมไวนะวันนี้1 2 3 4 5 6 6เกม
โอเคก็จบไปแล้วครับผม อย่าร้องไห้นะ <laughs> รอของใหม่ออกนะครับผมอย่าเพิ่งหายไปไหนนะผมยังอยู่นี่แหละ
เดี๋ยวเรามาเจอกันนะฮะ
เจอกันคลิปหน้าหน้าครับผมและบ๊ายบาย
รอของใหม่มาก่อน
ถ้าชอบก็ลืมกดไลค์กด Subscribe นะผมกดกระดิ่งด้วยนะคุณจะได้เห็นคลิปเราเป็นคนแรกเลยบอกเลยเป็นไงพูดไปไหม
บ๊ายบาย see you again
<laughs> ไปแล้วผมบ๊ายบายขอบคุณที่รับชมครับ
แล้วเจอกันฮะ